สวัสดีครับแฟนๆ YouTube ครับ วันนี้ก็อ่าตอนนี้ก็ได้เจอผมอีกแล้วนะครับ ไก่ไก่ จี วี Development นะครับ ซึ่งมันอ่าตอนนี้ผมจะมาแค่ดูอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็น
ใส่สักตัวไหมกันโยกดิ
คันนี้ก็เป็น Hino นะครับ สิบสองล้อนะครับ ซึ่งมันใช้ระบบ ที เอส ซี โฟร์ นะครับ ระบบร่วมดีเซลนะครับ จากเราอีกคันหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาได้ศึกษามาข้อข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ว่าระบบเราดีจริง ไม่ดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็เลยได้มาใช้บริการเราอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้คันนี้เราติดตั้งถังอยู่ที่ทั้งหมดแปดถังนะครับ อ่า ทีนี้ตัวนี้มันจะอ่าสั้น ทีนี้เราจะวางถังตรงเนี้ยได้อยู่ที่ประมาณสี่ถังนะครับ สี่ถังจะเรียงตั้งกันเป็นแถวนะครับ เพราะพื้นที่ตรงนี้มันแคบมาก เราเลยให้ทีมช่าง อ่าติดตั้งด้านข้างเพิ่มอีกสี่ถังนะครับ ตอนนี้ช่างของเราก็ทำงานอย่างขยันนะครับขันแข็งนะครับ มีคนเดียวที่ครับที่เก่งที่สุดครับอาวุโสที่สุดในนี้ก็ ทำได้ทุกแทบทุกอย่างนะครับ ครับทีนี้ผมจะให้ดูไล่ดูนะครับ ว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับ ว่าต่อคันนี้ติดตั้งยังไง ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะใส่ถังเพิ่มนะครับ ตรงนี้ใส่ถังได้สี่ถังนะครับ น่าจะสี่ถังนะครับ ทีนี้ผมจะพาดูรอบๆของรถนะครับ ว่า รถคันนี้ยาวยังไง อ่าบรรทุกอะไรบ้างนะครับ
เด้งทำไมเนี่ย
รถคันนี้ความดูแลก็พอสมควรสูงขออ่าสูงอ่าสูงพอสมควรนะครับว่ารถกำลังบรรทุกอะไรอยู่ ครับแต่เราก็ยินดีที่จะใช้บริการกับเรานะครับ แล้วทีนี้ผมจะบอกแฟนๆยูทูบว่า อ่า สำสำหรับ อี จี วี Diesel Development เนี่ย เรายังมีสิ่งดีๆให้อ่าแฟนๆยูทูบได้ดูอีกเยอะแยะนะครับ แล้วผมจะให้แฟนๆยูทูบ ลองศึกษาดูนะครับ อย่าไปเชื่อใครก่อนนะครับ ว่าอ่าสุดตาว่าสุดตาเห็น ก็ยังไม่เท่ากับที่เราสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ สำหรับทาง จี วี Development เราจะมีรถให้ทดสอบคนละสองรอบนะครับ รอบเที่ยงกับรอบเย็นนะครับ อ่าถ้าคุณแฟนๆยูทูบอยากสนใจอยากจะมาลองอยากจะมาสัมผัสด้วยตัวเอง ทาง จี วี ยินดีนะครับ ที่จะให้แฟนๆยูทูบได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง อย่าเพิ่งไปเชื่อใครนะครับ